Mazda สอง ห้า ประตูนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ หนึ่งจุดสาม High Connect รุ่นรองท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ไมล์เนี่ย หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนวันละ สองร้อย กว่าบาท เดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันก่อน เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเรามาดูก่อน ไฟหน้าเนี่ยเป็น โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เป็น Daytime Running Light ให้ด้วยนะฮะ ตอนขณะขับขี่ นะครับ แต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นแบบปกติอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี นะ นะฮะ อ่ะ ตัดขอบโครเมียมนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าเนี่ย ตรงโลโก้จะเป็นกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะครับ ส่วนด้านล่างมาอีกหน่อยนึงเนี่ย เป็นลาย Kevlar Kevlar นี่เดิมจากโรงงานเลยนะ นะฮะ ต้องบอกว่าด้วย Mazda เขาเน้นสปอร์ตอยู่แล้ว รูปทรงด้านหน้าเนี่ยแอบเกรี้ยวกราดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเรามองไกลๆเนี่ยเห็นด้านหน้าเต็มๆเนี่ยโอ้โห ก็สไตล์ Mazda เขาอะนะ ออกแบบมาด้วยความสปอร์ตนะครับ โฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ โอเค มาดูต่อมาครับ ในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างนะฮะ ล้อตัวนี้เนี่ยจะได้ล้อขอบ สิบห้า นะครับ แม็กลมดำแท้จากโรงงานเลยนะครับ ได้ยางปลายปี สองสอง ก็ปีที่แล้ว นะครับ ดอกยังหนาอยู่ยังใช้ได้ ได้ยางมิชลินด้วย นะครับ ยังใช้ได้นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะ มา ต่อมานะครับ ด้านข้างไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยเป็น แอล อี ดี นะครับ ระบบกุญแจนะครับ เป็น Smart Entry นะฮะ เวลาเราอยู่ใกล้เนี่ย เราสามารถปลดล็อกได้จากปุ่มตรงนี้ได้เลย เนี่ย ปลดล็อกเพื่อเปิดนะ เปิดได้ละ ส่วนจะล็อกกดอีกที เรียบร้อย ล็อกได้แล้ว อันนี้ก็คือส่วนของกุญแจ Smart Entry เดินมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ผมชอบการออกแบบไฟของเขานะ อืม ด้วยความสปอร์ต มีความเกรี้ยวกราดอยู่นะครับ ไฟยังโอเคหลังเดิมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย เพราะว่าเป็นห้าประตูนะฮะ แจ่มจัดชัดแจ๋วนะครับ อ่ะ โอเค โลโก้ตรงนี้เป็น Skyactiv G นะครับ เป็นเทคโนโลยีของเครื่องเบนซินเขานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงหลังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า เปิดดูก่อนเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อน นะฮะ นี่ฮะ เดิมๆมีที่เก็บสัมภาระนะฮะ น็อตเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนเลย นะครับ เนี่ยให้ดูบรรยากาศก่อน ก่อนที่จะเราจะพาไปชมด้านในนะฮะ เดี๋ยวเราให้ชมด้านด้านท้ายไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามาถึงตรงนี้ละนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอด้านในกันทีเดียว นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ด้านบนเนี่ยอ่ะโอเคเป็น พลาสติกชัดเจนนะครับ แล้วก็มีหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วมาเป็นจอ เป็นจอ แอล อี ดี นะครับอ่าแล้วก็ตรงที่วางแขนตรงนี้ก็น่าจะเป็นหนังหุ้มด้วยหนังนะครับ นี่ฮะงานเนี้ยบมากเลยนะ เดินได้อย่างดีนะครับแล้วพร้อมกับซ่อนกิมมิคเล็กๆตรงช่องแอร์นี่สังเกตว่าเป็นลาย Kevlar นะครับเป็นแอร์วงกลม นะครับ การปรับแอร์เนี่ยเออได้แอร์ auto ด้วยนะ นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นจะเป็นก้านหมุนแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับแต่เราสามารถที่จะหมุนไปที่ auto ได้เพื่อให้ปรับอุณหภูมิให้ได้ตามที่ที่เรากำหนดนะฮะ นี่ นะครับระบบแอร์นะครับแล้วก็ ระบบเกียร์เป็นไง มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะฮะ นี่ อ่า นะครับ อ่ะโอเคด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยยังใหม่มากเลยนะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดินด้ายแดงคงความสปอร์ตไว้อย่างชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดประตูดูนะฮะ อันนี้ผมเซตตำแหน่งใช้งานจริงเลยนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก็เอ้ย ก็สบายๆนะ ร้อยยังมี ด้านบนเหลืออยู่บ้างนะครับไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรผมว่าใช้งานได้เพราะว่าด้วยความเป็น Eco Car Sport เนี่ยขับในเมืองนะครับเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่าย นะฮะขับสนุกผมว่าทางไกลก็ได้เพราะว่ามีระบบ cruise control ด้วยนะครับอ่ะโอเคเป็นคอนโซลหน้ามีประมาณนี้นะครับไมล์นะครับผมให้ดูไมล์นิดนึงนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับรถปี สิบเก้านะฮะ สบายๆเลยนะฮะเจ้าของเนี่ยเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับซึ่งเช็คระยะล่าสุดเนี่ยที่ เจ็ดหมื่น โลซึ่งตอนนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงนะครับซื้อไปใช้งานได้อุ่นใจเอาง่ายๆเลย นะครับอ่ะโอเค หน้าจอแล้วไมล์แล้วนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าแล้วนะครับมีกล้องหลังอ้ออีกนิดนึงตรงนี้ โหมดสปอร์ตนี่ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับกล้องหลังโอเคแล้วแอร์โอเคนะครับมีแผงควบคุมตรงนี้นะครับในการคุมจอ ด้านบนนะครับสามารถที่จะคุมตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเวลาเราใช้งานไปเนี่ยการที่จะไป touch screen ตรงจอเดี๋ยวบางทีมันอันตรายไปนะเราสามารถที่จะมาควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับหมุนปรับหมุนไปนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปนั่งด้านหลังกันบ้างนะฮะดูว่าจะเป็นยังไงนะ เนี่ยร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดก็โอเคสบายๆด้านหลังนะครับสภาพเบาะเหมือนเดิมยังใหม่กริบอยู่นะครับ นี่ นะฮะ แผงประตูโอเคด้านหลังโอเค นะครับเหมาะมากนะสำหรับคนที่ขับในเมืองนะครับหรือว่านักศึกษาแม่บ้านไปส่งลูกไปเรียนผมว่าเอออีโคคาร์คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอืมไม่ได้ใช้งานแบบเอ้ยขับคนเยอะๆอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเราเน้นความสปอร์ตอยู่แล้วนะสาวก Mazda เข้าใจดีนะครับเน้นสปอร์ตขับสนุกอีโคคาร์คันนี้จัดว่าน่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ดูหัวน็อตต่างๆก่อนนะว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะมาดูหัวน็อต คันนี้เนี่ยจากประวัตินะครับมีร่องรอยน่าจะเป็นการถอดทำสีฝากระโปรงมานะฮะแต่โครงสร้างตัวถังเนี่ยที่น่าสนใจคือโครงสร้างตัวถังเนี่ยเดิมๆนะฮะ เดิมๆนะครับนี่โครงสร้างตัวถังเดิมๆเลยนะฮะเพราะว่ารถใช้งานเป็นเรื่องปกตินะฮะอาจจะมีการเก็บสีเก็บอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หัวน็อตเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าฝากระโปรงเนี่ยอาจจะมีการแกะทำสีเอาบ้างแต่การแกะทำสีไม่ใช่ไม่ดี นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของร่องรอยการใช้งานน่ะใช้รถอะเนอะคนรักรถบางทีเห็นร่องรอยบ้างก็อาจจะไปทำสีบ้างแต่ที่สำคัญคือโครงสร้างตัวถังนะครับโครงสร้างตัวถังผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะน็อตเดิมๆนี่ mark ยังอยู่จากโรงงานเห็นไหม เม็ดอาร์คคมชัดเจนนะฮะโครงสร้างตัวถังด้านข้างคานเป็นไง เดิมๆนะเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะฮะเอาไปสบายใจหายห่วงได้เลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับเจ้า Mazda สอง ห้าประตูคันนี้ปี หนึ่งเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น หน่อยๆเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับนำไปใช้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับกับราคานะฮะผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทนะครับเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงหมื่นนะครับราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณชมวิดีโอนี้สนใจจริงๆแคปหน้าจอไว้ผมเปิดราคาให้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวจัดเต็มได้เลยนะ หรือสำหรับใครที่กังวลว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหม ถ้าผมบอกว่าออกได้มันจะดูเกินไปแต่เอาเป็นว่าเรามาหาทางออกร่วมกันดีกว่านะครับมันสามารถออกได้แหละแต่ก็ต้องมีเงื่อนไข นะครับเราก็ต้องเข้าใจนะว่าติดแบ็คลิสต์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดันมาหลายเคสละสำหรับกรณีแบ็คลิสต์เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันก่อนหาทางออกร่วมกันก็สามารถจัดได้ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมออกรถได้วิดีโอมาดูกันอีกทีหนึ่งได้อยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวจะจัดให้นะหรือ เอ่อต่างจังหวัดออกได้จะส่งไหมจะส่งด้วยนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายคุยกันผมบอกว่าไม่ได้ฟรีหรือจะฟรีเรามาคุยกันก่อนนะครับไฟแนนซ์ วิ่งเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะครับรับประกันตอนนี้ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลรวมอะไหล่ครอบคลุมหนึ่งร้อยแปดสิบรายการถ้าสนใจคันนี้ แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์หรือจะโทรตรงได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม ห้า ห้า หก สองนะครับโทรตรงจะได้คุยได้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วเดี๋ยวมีทีมที่ปรึกษาการขายของเราติดต่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าสนใจคันนี้ราคาอีกทีหนึ่ง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมาจากวิดีโอนี้เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับสนใจสกิดมานะครับที่นี่ ที เค Auto Car สอง นะครับรถมือสองอนุมัติไวเต็มใจให้บริการจัดไปครับ